ใช่ล่ะ เอาเดี๋ยวสูตรหยังก่อนสูตรหยังก่อน สูตรหยังก่อนนี่
อันนี้บ่ครับ
เออ
สูตรไก่ย่างหาเหล้าครับ
สูตรไก่ย่างหาเหล้า
ครับ
ปาดโธ่เห็นแต่ไก่หมุนหาเหล้า
ครับ
เออ เออ อันนี้ มันสิบ่ติดลิขสิทธิ์เขาบ่
ว่าเนี่ยของเขาเป็นย่างครับ
โอ้
อันนี้
โอ้ของเฮา
อบฟางครับ
โอ้ โอ้เอาแค่อันคำมาซื่อติแต่ของเฮาอบ
แม่ แม่นครับ
โอ้
ไก่ย่างอบฟางหาเหล้าครับ
โอ้
ครับ
เออปวดเหรอ
อันนี้สูตรแบบอบโอ่ง
เฮ้ย
แล่นผมปรุงแบบกินอบโอ่งครับ
ว่าโอ้มีสูตรเฉพาะติ
แม่นครับ
หอม
เฉพาะหอมแบบคือจังอบโอ่งเลยครับ
ว้า
กรอบนอกนุ่มในครับ
โอ้ บาดกรอบนอกนุ่มในคือว่าเป็นตาแซ่บแต่ว่า เบิ่งมันน่ะ ใช่ล่ะ
เอ้าคุณแม่สวัสดีครับ
แล้วไปล่ะทีมพระเอกอะได้ไปล่ะ
ได้แล้วครับพ่อ
เอ้า
เข้ม
เบิ่ง มาเป็นตะนัวคัก
คือบ่ครับ
<laughs> เอาไปตัว เอา
เนี่ยกูสูตรมาแล้วบัดนี้
ทีมตลกเนี่ย
เอา
จักเห็ดยัง
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะบอกไป
คุณเราบ่ทุลังก็ได้เฝ้าน้ำทีละ
เอ้าก็เฮ็ดตัวเฮ็ดจังไดเนาะ
มี
คันว่าบ่เฮ็ด
มันก็ใส่หลายเนี่ยมันหอยใหม่อย่างเดียวจ้า
นั่น
กูตัดสินเลยนี่
นั่น
ฮะ
ใหม่ตัดสินตะพันได้อบใหม่น้ำมันหอยไหลปานนี้ใหม่
บ่ไหม
กูเจียกูโลด
อีหลีแม่
นั่น
มึงกินได้มึงกินเลยเนี่ยมันใหม่ก้อนสุกเนี่ย
ย้ายทีมด่วนเลย
ย้ายแล้วไปอยู่แม่ครัวแล้ว
ติ
เออ
โอ้
เจ้าคือ
บอกคันอะไรกูไม่ได้มาเองกูบ่อยู่
นั่น
แม่
กูบอกเลย
เบิ่งด้วยมัน แม่เราอันทิมลูกทิมเต้าแล้วเบิ่งด้วย
มึงก็เบิ่งแน่เผือกสากกับปลากันเปื้อนเขาก็ใส่ผ้ากันเปื้อนเบิดที่แม่ครัว
โอ้ยเบิ่งด้วย
จะได้กับแพ้นี่
บ่แพ้
ตั้งแต่อยู่ในมุ้งติ
เออแพ้
โอ้ยแพ้จังเขา
น้ำมันหอยหลายกระโด
มันสิหอม
มีเขาย่างไก่ขายบ่ เขาบ่ได้มักหลายปานนั้นเด้มันใหม่
อืม
อันนี้มันเป็นซุป
หนึ่งน้ำตาลสองน้ำมันหอยนี่อย่าใส่หลายเพราะมันใหม่ก่อนสุกมันใหม่ย้อนอันนี้เข้าใจบ่
เอาว่าไง
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งแม่ถ้าเบิ่ง
เอ้าสิบ่ได้เอาไปล้างก่อนบ่
บ่ท้า
ฮะโอ้
คะแนนเต็มเท่าไหร่ดอก
ไป
ได้ศูนย์เนี่ย จะได้กับศูนย์
เออต้องถามผู้เชี่ยวชาญบ่
อ่า
โอ้
สิมันใส่น้ำมันหอยอหย่างไม่มีเท่าไหร่มันก็ใส่จนเบิดตีไม่
อืม
มึงจะได้กินปิ้งไก่ดำแล้ว
เอ้าแม่ยังนั่น แม่ยังอ่ะนายห้อยทางใด ฮะ
ไก่หวานน่ะ
มาหาหนูมาอบครับ
หาหนูเอา หาหนูมาอบแข่งไก่อบฟาง
ไปใส่บ่วง
เออ เอาเตรียมตัวตัว สรุปแล้วว่าง่าย
ว่าอยู่แม่
โอ้เดี๋ยวติดตามเดี๋ยวเขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง
มาตะบัน
ใช่ล่ะ อย่าบอกเด้อไปซื้อไก่ย่าง
บ่อยบ่ได้
เจ้าห้ามไปเด็ดขาด
ซื้อไก่ดิบมานี่แหละค่ะ
เออโอ้แสดง
อัพแล้ว
แสดงว่าเพิ่นอุบอับเพิ่นซุ่มแล้วนี่
ซุ่มมาแล้วจ้าบ่ให้ผู้ได้พอสูตรพร้อม
นั่น
ไม่ได้เห็นสูตรเลย
สูตรใดเนาะมัน
สูตรใครก็สูตรใครสิ
สูตรใครก็สูตรใครติใช่ล่ะเอาแม่ยังทางนี่โอ้น้ำลายแตกหอมด้วย
ชิมดูชิมดู
เอารถ
ชิมดู
ฝีมือแม่ดาว
เออ
เข้มเข้มกับยาปาก
คืออยู่คืออยู่
เอาไปคือเอาไป
เอา เฮ็ดหยังแน่อยู่นี่ใช่ล่ะเดี๋ยวเลาะครัวเบิ่งเลาะครัวเบิ่งวางหันไปแล้วซองเอา
นี่มาจากบ้านไผ่เห็นบ่นี่
ปาดสูตรบ้าน
อันนั้นมันหยังน่ะมันหอยตัวดำปีปีนั่นแม่นน่ะแม่
คือเลี้ยงเออเฮอดีแต่
อุ้ยงามงามเนาะเขาใส่ขมิ้น
เอาบ่แม่นตัวนี้บ่
ปากมันเลย
บ่แม่นเป็นน้ำไก่บ่นั่น
ไก่แม่ครัวที่แม่ครัว
นั่น
นี่
อันนี้เด้นี่
อันนี้ของพญาหัดนี่นี่
เอาบ่
แต่ว่าหมักเลย
แม่บ่มาสุ่มอยู่แม่นอีนี่ล่ะ
โอ้ยคอนไว้ก็เปรียบกันแต่น้ำ
อันน่ะเอาลองเบิ่งล่ะจักหน้อยก็สิฮู้ผลแล้วพิสูจน์กัน เอาแต่ละทีมมามามาเอาทางนั้นดินี่ทางนั้นผู้ใดนั่นเอาโซเฟอร์ตินี่เอาอาจารย์
ครับผม
เฮ็ดหยัง
อันนี้ก็ที่เตรียมไว้ถ่ายของอาจารย์นักดนตรีครับ
ของอาจารย์นักดนตรี
ครับอันตัวนี้เตรียมมุมแล้วแล้วครับนี่
เอานี่มโอ้ตัวนี้เว้ยโอ้มีหอดพริกเอาก็เป็นตาจัดจ้านมารสชาติตัวนี้
อาจารย์ครับ
โอ้
ระเบิดในปาก
โอ้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้ว เออ ที่เบิ่งอยู่นี่ เอา
คอตูมนะครับ
คอตูมติ
มาเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ของเจ้าติ
แม่นครับเตรียมการแล้วสูตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเด้อ
สูตรสกล
ห้ามลำเอียงเด้
เอ้ย
ต้องตัดสินไว้ตรงชิ้น
บอยตอนนี้บ่ทันได้บอกบ่ทันได้ดอกเพราะว่า เอาตอนจริงเอาตอนที่มันแล้วกัน ตอนนี้บ่ได้คิดว่าไผสิคุยบ่คุย เออ เออ ของผู้ใดก็ว่าผู้ใดล่ะเนาะเออนี่
ดินก็คือว่าได้กิน
เอาโอ้ยใช่
นี่ไงไก่มา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา
อยู่ที่นั่นอาจารย์นี่
เอาเบิ่งดู โอ้ยเบิ่งนี่
ได้มามันอยู่ที่
เบิ่งนี่
บ่อยู่
ถือมาเห็นหยังถือมาอ้างเบิ่นเห็นหยัง
บ่อยู่จะทีมบริหารกับบ่อยู่ทีมผู้บริหารกับบ่อยู่เวอยู่น้ำพอ
โอ้ยเนาะ
ผู้เดียว
บัดยามนั้นก็โทษแต่หาแต่พอแต่เนาะ
นี่ล่ะได้แล้วพี่น้องไปเอิ้นมาตัวซอยเอิ้นตัวซอยขอยมาไก่พี่น้องขายพี่น้องเคยเห็นไก่มาค่ะไก่
เบิ่งหนาคือไก่เด้อ
ไก่
โอ้ ย มัน
ไก่
ไก่แล้วมียาไก่
<laughs> เอ้า โอ้ย ได้ยินว่ามันหยังก่อ ย่านเขาฮู้จักว่าติ ได้ยินว่า เออ ซุ่มแต่ว่า <laughs> คือซุ่มแต่ว่า เอา เฮ็ดเอาเด้อ ผู้ใดเฮ็ดแซ่บก็สิลิ้มลองรสชาติ อย่าลืมว่ามื้อแลงกรรมการนะครับ กรรมการเติบหนึ่งเด้
กรรมการคือไผ
เออ ถ้าเบิ่งเอา
เอากะซ่าง จังได๋กะชนะนี่ เบิ่งจากการถือไก่
โอ้ย บ่เสียผู้ใดทั้งสิ้น ต้องให้ลิ้มลองรสชาติกัน
เดี๋ยวสิพาผู้ใหญ่บ้านไปกินไก่ในน้ำ
โอ้ ไก่ในน้ำ เอาเบิ่งนี่
เอาโล เอา
อีหยัง
โดนแท้
คือย่างฮ้นแท้
มีผู้เดียวไหม เบิดทีมไหม
โอ้ คือสิกินโป้มนะลูกก็ได้
อันนี้คือหยังครับเนี่ย
นั่น
บ่
โอ้ย เบิ่งนี่
อันนี้คือพร้อมปรุงไปครับ
โตกินไก่บ่
บ่ปรุง
เฮ็ดจังซี่เลย
จังซี่เลย เฮา ที่เด็ดเฮาคือน้ำจิ้ม
โอ้ ขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม
เอา
แม่น
เอาพี่น้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ไก่พี่เมย์
เอาเตรียมตัวเด้อลูกๆเด้อ เอาสมาชิกทุกคน อีกสักครู่ มันต้องขึ้นสูงเด้จังสิได้ เดี๋ยว
เอาสูงนี่เหรอ
มันจังสิ
ติดตาม ติดตามพี่น้องครับผม ช่วงต่อไป
เอา มีไผมาซอยข่อยจักคนบัดนี้
บรรยากาศตอนนี้ครับ โอ้ ใช่ล่ะ เอา แม่ยัง หาแนวร่วมดิ
หาแนวร่วม
โอ้ โอ้ รุ่นเลข ล้างออกไปละน้ำ
บ่อย บ่สูตร
ฮะ
บ่แม่นสูตรล้างน้ำครับ
โอ้ โอ้ สูตรพิเศษเลยติ โอ้ รับประกันบ่นี่
รับประกัน บ่มีไหม้ครับ
บ่แม่นความยายปวงว่า
บ่ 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 โอ้ย ความร้อนมันสิเฮ็ดให้มันซึมเข้าไปข้างในครับ
โอ้
มันบ่ไหม้
แสดงว่าสูตรพิเศษ
พิเศษครับ
เอาพี่น้องจังมาติดตามเบิ่ง ครับ เออ สิไหม้บ่ไหม้นี่ บ่เกิน 2 ชั่วโมงฮู้ผลนี่ นี่อีกสักครู่
ตอนนี้มันกำลังซึมเข้าในเนื้ออยู่ครับ เฮาหมักไว้
โอ้ มันเกี่ยวกับวิชาการบ่
แม่นครับ
ตามหลักการ
ตามหลัก
ตามสูตรของมัน
ครับ มันเป็นสูตรไก่อบโอ่ง
จากอุดรโดยตรงเลย
จากอุดร ถ้าไก่อบโอ่งเขาสิใส่ซอส มันสิหอมกลิ่นซอสครับ
โอ้
เพราะกลิ่นซอสมันจะเข้าไปข้างในครับ
ตัวซอสยี่ห้อใดเนาะ คือเป็นตาแซ่บ <laughs> โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ
ครับ
จ้าออกสายจวดนี่ ท่านได้กินก็คิดพ้อแล้ว เห็นภาพ <laughs> เหลียวเห็นภาพแล้ว
รางวัลที่ 1 อีหยังเนาะนี่เนาะ
แน่ เอา จังว่ากัน จังว่า
โอ้ ครับ ครับ
เดี๋ยวก็เห็นดอก <laughs> เอา เตรียมตัวเด้อ เอา บัดนี้ มา มา บัดนี้สิบอกว่า เอา ยกฟางมานี่ เข้ามาเด้อ นี่ครับ เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้แล้ว แต่ตอนสิทำกิจกรรมไฟมาก็รออีกสักครู่ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ครับ เอาติดตามในคลิปต่อไปหรือไลฟ์สดนะครับ ในแต่ละช่องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ